บทความของคุณชูวิทย์ว่าด้วยเรื่องของกันจอมพลัง วี เอส ไอรักชนกค่ะ Nui กินข้าวอยู่แล้ว Nui ก็ไปอ่านบทความในแอปฟ้าของคุณชูวิทย์ก็เลยอ่ะเบรกกินข้าวเอามาทำคลิปให้ทุกคนฟังก่อนอ่ะคุณชูวิทย์เขาลงเอาไว้เมื่อประมาณ สิบห้า นาทีที่แล้วนะคะ กันจอมพลังและไอรักชนกทั้งสองมีวิวาทะกันผมจึงขอแจมสักหน่อยโครงสร้างอันบิดเบี้ยวของสังคมไทยที่ไม่สามารถพึ่งพาบรรดาข้าราชการหรือหน่วยงานรัฐได้คนไทยจึงต้องการฮีโร่เสมอทุกเวลานาทียิ่งเรื่องของประชาประเทศชาติดินแดนเป็นเรื่องใหญ่เขมรจะซ่ากับไทยได้ไง หรือไม่ฮีโร่ก็มาในคราบของการช่วยเหลือสังคมที่ขาดแคลนหลากหลายไม่ว่าจะเรื่องการร้องเรียนเรื่องราวต่างๆที่เป็นประเด็นบาดใจสังคมคนตกทุกข์ได้ยากคนไทยเราใจบุญสุดๆต้องยอมรับนับถือน้ำใจต่างประเทศไม่มีแบบนี้หากเป็นสังคมตะวันตกตัวใครตัวมัน หรือบางทีฮีโร่ไทยยังแสดงตัวช่วยเหลือเรื่องสาธารณประโยชน์ต่างๆซึ่งในสายตาของสังคมไทยย่อมมองเป็นเรื่องดีตามประสาคนไทยน้ำใจงาม แต่เรื่องชายแดนไทยเขมรหากเรามีกองทัพที่มีงบประมาณทางทหารมากมายมหาศาลทำไมเราต้องมีกันจอมพลังมาขอเงินบริจาคไปช่วยชายแดนทั้งยางรถยนต์ไปถึงอุปกรณ์ที่ดูเหมือนจะเป็นงานรัฐบาลและกลาโหมในการจัดสรรสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่แล้วเราควรต้องพึ่งให้รัฐทำงานปกป้องเขตแดนประเทศมากกว่าฮีโร่เพียงคนเดียว หรืออาจจะเป็นงบราชการที่ไม่เกี่ยวข้องงบทหารที่มีหลายแสนล้านอยู่อาจชักช้าไม่ทันใจ ที่ผมพูดไม่ได้หมายความว่ากันจอมพลังทำไม่ถูกผมต้องชื่นชมคนเสียสละให้สังคมช่วยกันคนละไม้คนละมือแต่ในฐานะประชาชนเราต้องให้รัฐบาลและกองทัพทำหน้าที่ได้รับมอบหมายมีพร้อมทั้งอาวุธยุทธยุทธภัณฑ์ปกป้องเขตแดนให้ประชาชนและมีงบฉุกเฉินมากกว่าให้กันจอมพลังทำเพียงคนเดียวดูเปล่าเปลี่ยวเหงาใจชอบกล ต่อกันควรไปทำในเรื่องของสังคมเป็นตัวแทนคนถูกหลอกลวงการเข้าไม่ถึงกระบวนการยุติธรรมหรือถูกข้าราชการกลั่นแกล้งมากกว่าส่วนเรื่องเงินบริจาคเอาเป็นว่าขนาดหน่วยงานของรัฐมีการตรวจสอบมีสตงยังรั่วไหลตั้งแต่ระดับท้องถิ่นไปจนถึงระดับประเทศไปจนวัดวาอารามพระครูก็ไม่เว้นมีคนเกี่ยวข้องถูกฟ้องว่าทุจริตคอร์รัปชันศาลตัดสินจำคุกไม่เว้นแต่ละวัน เมื่อมีเรื่องเงินเงินทองทองบริจาคมักมีเรื่องติฉินนินทาอยู่เสมอและคนถูกจับได้ไล่ทันหลังได้รับเงินบริจาคมากๆก็มีเหมือนกันที่ยัดใส่กระเป๋าอ้างต้องกินต้องใช้มีลูกน้องแต่ตอนขอบริจาคบอกว่าให้ไปทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายจึงควรงดเสียดีกว่า คิดเอาว่าทำได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นเถอะประเทศชาติไม่ใช่ของเราคนเดียวผู้กินเงินเดือนจากภาษีของประชาชนมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบเมื่อถึงเวลาหน่วยงานของรัฐทุกหน่วยต้องประสานงานกันเพื่อดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบหรือปกป้องอริราชศัตรูส่วนไอซ์รักชนกเป็นสสสมัยแรกได้รับฉันทามติจากประชาชนให้เป็นผู้แทนย่อมต้องทำหน้าที่ตรวจสอบเพราะกินเงินเดือนภาษีประชาชนจากพวกผมจะให้เหมือนสสบางคนที่ไม่รู้จักหน้าที่แต่ละวันนั่งนั่งเดินเดินแต่ไม่ได้มีบทบาททั้งในสภาหรือช่วยเหลือชาวบ้านงั้นหรือ นักการเมืองจึงต้องหาบทบาท